สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการสร้างภาพด้วย AI นะครับโดยเราจะใช้ AI ที่ชื่อว่า Bing AI นะครับในการสร้างภาพขึ้นมานะครับซึ่ง Bing AI นี่จะทำให้เราได้ภาพแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปใช้โปรแกรมที่ Expand นะครับอาจจะเป็น Canva ก็ได้หรือ VMake AI ก็ได้นะครับขยายภาพนะครับจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพไปใช้งานนั่นเองนะครับทีนี้เราอยากได้รูปภาพแบบไหนเราจะสร้างอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมได้เตรียม prompt ไว้ให้แล้วนะครับแล้วท่านค่อยไปปรับ prompt เอาตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ให้ท่านทำการ Copy Prompt นะครับจากนั้นนะครับท่านก็เปิด Google ขึ้นมาแบบนี้ ไปที่นะครับ Google แปลภาษานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเป็นภาษาอังกฤษก็ Ctrl V วางลงไปนะครับท่านก็จะเห็นคำแปลนะครับว่า ต้องการจะสร้างอะไรนะครับในตัวอย่างนี้เป็นการสร้างภาพที่มีแม่น้ำนะครับสีฟ้าอ่อนนะฮะกำลังไหลมีแสงแดดจ้าเป็นฉากหลังนะครับมีแมงปอเพราะฉะนั้นเราจะให้มีอะไรมีปลากระโดดขึ้นมามีนกบินมีดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับเราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับพอเราใส่รายละเอียดลงไปแล้วนะครับเราก็เอา prompt นี้แหละนะครับไปสร้างด้วย Bing AI นั่นเองนะครับผมก็จะทำการ Copy prompt นี้นะครับเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่เว็บ Bing Image Creator นะครับแล้วก็ทำการเปิด Bing ขึ้นมานะครับทำการลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับไป สร้างสรรค์ผลงานนะครับซึ่งถ้าเราเคยใช้แล้วมันก็จะมีผลงานเก่าเราอยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเคลียร์ prompt ตรงนี้แล้วก็วาง prompt ใหม่ลงไปนะครับแล้วก็กดสร้างนะครับ ในแต่ละวันนะครับเราจะมี boost นะครับ15นะครับประมาณ15บางคนก็มีเยอะกว่านี้นะครับแต่ของผมนี่จะได้ประมาณ15นะครับต่อวัน ซึ่งเวลาเราได้ตัวนี้มานะครับเราก็จะเอามาสร้างแต่ละครั้งเนี่ยนะครับตอนนี้เดิมสร้างให้เราทีละ4ภาพเดี๋ยวนี้ก็จะเหลือ2ภาพนะครับแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็มาดูตัวอย่างนี่นะครับตัวอย่างสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยภาพที่1ภาพที่2นี่นะครับ เราชอบภาพไหนหรือชอบทั้ง2นะครับเราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับทั้ง2ภาพก็ได้หรือภาพเดียวก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะทำการดาวน์โหลดภาพนี้ก่อนนะครับก็กดดาวน์โหลดเลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมจะไปขยายนะครับภาพนะครับในที่นี้ก็พิมพ์คำว่า vmake ก็ได้นะครับ vmake นะครับ vmake AI นะครับ work AI อย่างเงี้ยนะครับ vmake AI นะครับแล้วเราก็เข้าที่เว็บนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็ไปที่ การ ขยายนะครับเขาเรียกว่าการขยายภาพเนาะนะครับ มันจะเกี่ยวกับภาพนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็นะครับไปล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ล็อกอินก่อน sign up with Google เข้ามาก่อนนะครับ ใส่อีเมลของเราเข้ามานะครับดำเนินการต่อ เมื่อนะครับล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับดำเนินการต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใช้เว็บนี้นะครับในการขยายภาพจากภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้กลายเป็นภาพ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับนี่นะครับซ้ายมือเห็นไหมครับมันก็จะมีเมนูนะครับ ไม่ว่าจะจัดการเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ลบพื้นหลังนะครับ Image Background ลบพื้นหลังของภาพของวิดีโอนะครับ Image Extender นี่นะครับ Extender เนี่ยครับหรือ Expand เนี่ยเราใช้เมนูนี้นะครับเนี่ยไปที่ AI Image นะครับ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลด Image ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่อัปโหลดตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกภาพนะครับที่เราดาวน์โหลดมาจาก Bing นะครับ ซึ่งมันจะเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับ พออัปโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเราก็มาเลือกไซส์นะครับว่าเราต้องการจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมต้องการ 16 ต่อ 9 นะครับ ก็คือเป็นภาพ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเลือกตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็คลิกตัวนี้นะครับเนี่ย โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ ให้ AI นะครับทำการวิเคราะห์ภาพนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ จะขยายภาพของเรานะครับ ให้เต็มพื้นที่นะครับ ซึ่งจะได้ภาพทั้งหมด 4 ภาพนะครับ เราจะเลือกทั้งหมดหรือเลือกเอาเฉพาะภาพที่เราต้องการก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูผลลัพธ์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ นี่มาเรียบร้อยอู้สวยมากๆเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ภาพแรกนะครับ จากนั้นเราลองคลิกดูภาพที่ 2 ครับ นี่ภาพที่ 2 ก็สวยนะครับ ก็สวย ภาพที่3นะครับ นี่นะครับ มันเติมส่วนที่เหลือให้เรานะครับ สวยงามมากๆเลยนี่ครับ ภาพที่ 4 นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ on image เห็นไหมครับ ดาวน์โหลด on image ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ โหลดทุกภาพเลยนะครับ สวยทุกภาพเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟล์นะครับบีบอัดนะครับ และเราค่อยแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เสร็จเราก็ไปดูผลลัพธ์กันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่เมนูดาวน์โหลดนะครับเนี่ยแตกมาแล้วนะครับเนี่ยก็จะมี ภาพสวยๆสี่ภาพนะครับ อาจจะดูใน View Extra ก็ได้นี่นะครับ ลองดับเบิลคลิกขึ้นมาดูครับ ต้องร้องว้าวแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ภาพสวยงามสีสันสวยงามเลยนะครับ นี่แต่ละภาพนะครับนี่นะครับ นี่คือวิธีการสร้างภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปทำเป็น background สื่อการเรียนการสอนสวยๆนะครับ อยู่ที่เราไปเติมเต็มนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลง prompt นะครับ ว่าเราอยากได้ prompt แบบไหนก็ไปใช้ Google แปลภาษานะครับ แค่กดตรงนี้นะครับ สลับฝั่งเอานะครับ แล้วเราก็อยากได้อะไรเพิ่มเข้าไปนะครับ อยากมี เด็กอยู่ในนั้นก็เพิ่มคำว่าเด็กน่ารักเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีคนอยู่ในนั้นด้วยอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ